สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ เอฟ ซี โทรมาหลายหลายค่ะมื้อนี้ก็บ่ค่อยสำบายปานใด อันเก้าศูนย์เจ็ดแปดคือเก่าค่ะลาวเพราะว่าฝันว่าได้ข้ามลาวแล้วนะคะย่างข้ามแม่น้ำโขงน่ะสองเที่ย แต่ว่าเป็นสะพานเหล็กเนาะค่ะย่างจั่งใดก็บ่ตกนะคะ ย่างข้ามไปกับลูกสาวนาคีน้อยต้นหอมเก้าศูนย์เจ็ดแปดไปลาวค่ะมื้อนี้ก็จะมาปล่อยเลขสองตัวล่างเนาะค่ะเมื่อคืนฝันแล้วนะคะ แต่สิขอไปกราบปู่โคตรบอกเพิ่นก่อนแล้วก็แจ้งงานบวงสรวงพร้อมนะคะ ตามสัจจวาจาได้อาจารย์ต้อม นะคะ มาเป็นประธานพิธีบวงสรวงให้อยู่นี่แหละ วันที่สิบสองนะคะ เอฟ ซี ก็เชิญสายบุญทุกท่านเนาะค่ะเนาะ บวงสรวงก่อนแก้บนก่อนบวงสรวงใหญ่วันที่สิบสองนะคะ มื้อนี้ก็
ที่ไหนครับผม
อยู่อยู่ศาลปู่โคตรวัดสะมณีค่ะ
บวงสรวงที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะที่นี่เลยมามาเจอกันอยู่นี่เลยค่ะ
เวลาประมาณกี่โมงคะ
ก็ปกติอาจารย์เราก็สิเริ่มสามโมงอะค่ะจ้าตามฤกษ์มงคลเราก็สิสามโมง
สามโมงเช้า สามโมงเช้า
สามโมงเก้านาทีไปประมาณนี้เนาะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ก็มาถ่าจักสองโมงกว่าๆเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็สิมาตั้งโต๊ะอยู่นี่แล้วว่าสิบวงสรวงหน้าศาลปู่นี่แหละ เบิกทรัพย์เคยบอกว่ามาบนเที่ยใด ขอแต่ว่าบนล่ำได้มาล่ำโลดนะคะ มาเที่ยใดคือได้นะคะสำหรับ วัดสามณีศาลปู่โคตรนะคะศักดิ์สิทธิ์อีหลี ค่ะเฮาก็อาศัยเทวดาเพิ่นซอยแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะปล่อยมื้อเช้านี่อั่น ก็สิได้ปล่อยคือว่าเลขมันดัง มันสิดัง เลขตัวนี้มันสิดังเนาะค่ะเนาะเบิกทรัพย์ไปดึงลอตเตอรี่มื้อเช้าไปหาหมอมาก็เลยสิ เลยแวะดึงลอตเตอรี่ว่าซั่นดอกเพิ่นได้ว่าเลขดังนะตัวนี้จะดังนะว่าซั่น ฟ้าวดึงไว้ดีแล้วพี่เพิ่นได้ว่าจั่งซี้ เอาอุตส่าห์สิปล่อยบ่คือหมู่ก็ยังสิดังอยู่ซั่นดอกก็ปล่อยให้มันดังซะเป็นหยังล่ะว่าซั่นดอก ก็เลยว่าตัดสินใจปล่อยให้มันดังไปโลดเพราะเลขตัวนี้ไหนๆมันก็สิดังอยู่แล้ว ปล่อยให้มันดังไปโลดเพื่อ เอฟ ซี ดึงลอตเตอรี่ทันเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็ ขออัน ขอไปไหว้ปู่ก่อนนะคะเนาะ ค่ะ
เน้นเล่าอีกเทียนึงนะคะ
เก้าศูนย์เจ็ดแปดค่ะ รอบอายุของเบื้องสูงแล้วก็อายุเพิ่นน่ะสี่สิบห้าปีพอดีว่าซั่นตัวนี้น่าจะดังนะพี่ พี่ดึงไว้ก่อนดีแล้วว่าซั่น
อืม
ว้ายบาทนี่ว่าจังซั่นบอกกับฟ้าวบอกพ่อแม่พี่น้องอันตัวหยิบไว้ผู้ละใบสองใบถ้าชอบนะคะถ้าบ่มักกะผ่านถ้าฝันดีก็โทรมาบอกอีกแน่ค่ะเพราะว่าเบิกทรัพย์สิฟังว่า เอฟ ซี น่ะฝันเห็นเบิกทรัพย์บ่ ถ้าฝันเห็นเบิกทรัพย์น่ะเบิกทรัพย์สำบายใจอยู่ค่ะคันปล่อยเลขไป
มีนะครับผมตะกี้ เอฟ ซี โทรหาพี่บ่าวเขาบอกว่าเขาฝันถึงเบิกทรัพย์
เด้อค่ะ เออคันฝันจังซี่น่ะสำบายใจอยู่ค่ะ
เขาเขาบอกว่าเขาไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้วศูนย์เจ็ดแปดแล้วก็ก็ฝันเบิกทรัพย์
เออ
อืม
ก็เขาโทรหาพี่บ่าวเมื่อกี้
คันจั่งซั้นไคแหน่สำบายใจอยู่คันว่าฝันเห็นถ้าบ่ฝันมิดซีรีเลยบ่เห็นเบิกทรัพย์นี่ใจบ่ดีอย่าซื้อหลายเด้อคันบ่มีคนฝันเห็น ถ้ามีคนฝันเห็นเบิกทรัพย์มันซื้อโลด แต่ว่าคันคนบ่ฝันเห็นนั่นอย่าซื้อหลายซื้อน้อยๆเว้าก็สิว่าตั๋วเนาะ
เบิ่งเพิ่นเหมาเอาแล้วพี่น้องเหมาแผงแล้ว
เออเหมาคันนี้หมดเลยอยากอายกล้องว่าเลยบ่กล้าเหมาหลาย
อ่าเบิกทรัพย์เหมาแล้วนะครับผม
ห้าสี่สี่ห้าพี่น้อง
ห้าสี่สี่ห้าแม่นเบิดนี่
มาแล้วนะครับผม
โอ้
สี่ห้า
โอ
ก็
้
ตุ่มเอาตุ่มเอาขึ้นขึ้นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งงวดบาง
มีห้าศูนย์มีอันนี้แหละหลายอืม
นี่นะผมโปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมแต่เบิกทรัพย์เหมาแล้วนะครับผม
บ่แม่นแม่นแล้วนะอืม
มีเท่าไหร่เหมาหมดเลยครับตัวนี้
เหมาแล้ว
ห้าห้าก็เหมาเหมาเบิดซุตัวแต่ว่าเป็นหนักสี่ห้าห้าสี่เหมาไว้หลายนี่
ห้าห้า
เลขติดหาบ่
เอาคันนี้หมดอยู่นี่ก็เลยเดี๋ยวขอเสี่ยงเบิ่งก่อนจะคืนถ้าเกิดฝันดีก็สิค่อยออกมาเหมาใหม่
ติดห้าหมดนะครับผมที่เบิกทรัพย์เหมาที่บ่าวเห็นก็มีห้าสี่สี่ห้าห้าห้านะครับผมห้าศูนย์
บ่กล้าซื้อเบิดดอกพี่น้องย้านพี่น้องนั่นบ่ได้
ห้าสี่สี่ห้า ห้าห้า ห้าศูนย์ศูนย์
งวดที่แล้วว่าสิออกไปซื้อเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสิไปรูดให้เบิดซุแผงสิไปเลาะเอาอยู่ในเมืองอุดรว่าซั่นปู่เพิ่นน่ะห้ามว่า เอาล่ะให้เขาได้นำแหน่เอาส่ำนี้ก็พอเพิ่นก็ว่าน่ะแหมเอาก็สิให้เขานำเพิ่นว่าก็สิเอาผู้เดียวว่าซั่นเขาสิบ่ถูกนำเด้เขาสิเสียใจว่าซั่นอ้าวว่าซั่นเพื่อพ่อเพิ่นเบรกเบิกทรัพย์จั่งซั้นเลยเซาเหมาก็ซั่นได้อาญะเลยแหละงวดที่แล้วเนาะเขาเมืองอุดรบ่อึดเด้ลอตเตอรี่เขาเจ้าวางขายเต็มหนึ่งเนาะนี่เหมามาได้หลายชุดอยู่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวไปเสี่ยงก่อนเพราะว่าเลขชุดนี้ได้เมื่อคืนได้เมื่อคืนแล้วก็บ่ทันได้ฝันบ่ทันได้เสี่ยงบ่ทันได้ซื้อเนาะค่ะก็มาซื้อมื้อนี้ถ้าฟังคืนนี้เดี๋ยวใกล้ๆจะฟันธงแต่ว่าสามตัวนะไม่เปลี่ยนนะคะสามตัวนี้ฟันไปเลยศูนย์เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เอฟ ซีฝันเห็นนางฟ้าแล้วพี่น้อง
อันนี้เลขบนนะพี่น้อง
อืมหรือเพิ่นฝันหลายเห็นหลายก็บ่จักคิดแต่นำเบิกทรัพย์หลายหรือฝันเห็นเบิกทรัพย์ก็บ่จักดอกพี่น้องเพิ่นว่าฝันเห็นนางฟ้าก็มั่นใจไปนำยายเพิ่นนั่นแหละ
แม่ แม่แม่คนนั้นวิ่งจนแขนหัก
คุณแม่แม่นั่นแหละโอ้ยอีแม่อันข่อยให้เบอร์โทรก่อนข่อยเรียกตวนยายผู้หนึ่ง
นี่นะครับ ศูนย์ เลย
เล่นไปจดเอาเบอร์โทรฟ้าวหลายอันย้านย้านบ่ทันว่าซั่นข่อยละเรียกตวนเลาไปล้มแขนหักแหม
อาโถ
แม่เอ้ยอย่าสิฟ้าวเด้อค่ะถามเอานำแอดมินตามช่องต่างๆก็ได้ดอกค่ะเพิ่นมาหลายช่องอยู่อย่าฟ้าวหลายมันบ่คุ้มไปแขนหักแม้แต่เล็บตัวนะโทรมามื้อเช้านี่แม่อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟังเด้อค่ะคลิปใดบ่มีก็
เขียนเขียนเบอร์โทรให้ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม
จั่งว่านั่นแหละก็ติดต่อช่องต่างๆเพิ่นก็รู้จักเบิกทรัพย์ทุกคนอยู่ดอก
ก็เหมือนเมื่อตะกี้นะครับโทรหาเบิกทรัพย์ไม่ติดโทรหาพี่บ่าว บอกว่าไปหยิบลอตเตอรี่ศูนย์เจ็ดแปดมา แล้วก็ฝันเห็นเบิกทรัพย์นะครับผม
อืมแม่นอยู่อันแก้ความฝันให้ทางช่องเพิ่นฟังก็ได้
นั่นนะ ครับผมจะบอกแกหยิบลอตเตอรี่แล้วฝันเห็นแต่เบิกทรัพย์ ว่าบอกให้ตัวนี้ตัวนี้นะครับ
อืม เมียตูนผู้เฒ่าเพิ่นเนาะเอาให้ผู้เฒ่าเพิ่นซะเม็ดเดียวซะเนาะ
เออขวัญใจผู้เฒ่า
งบน้อยเขียน
เออผู้
บาดนี่
ด้วยนะครับงบน้อยงบน้อย
เฒ่าอืม
อ่า
ขวัญใจผู้เฒ่า
ขวัญใจผู้เฒ่า
นี่
งบ
ขวัญใจคน
นะครับ
น้อยขวัญใจผู้เฒ่าซะเดียตูนเพิ่นอั่นแล่นไปอั่นเอาปากกามาจดเบอร์จนว่าแขนหักเนาะก็จะแม่นสิได้บาปหรือสิได้บุญวุนี่เบิกทรัพย์ก็ได้
แก่ งบน้อย อันนี้ขวัญใจ
ได้บุญ
เอออย่าสิแล่นหลายเด้อคุณยายเบิ่งในช่องก็ได้
ผู้เฒ่าเด้อครับผู้หนุ่มกะ เบิ่งเอา
บ่ได้คุยนำก็
ห้าสี่สี่ห้า
ขวัญใจ
คุยนำเบิ่งในโทรศัพท์ก็ได้บ่ได้คุยนำก็ได้
โอ้เม็ดเดียว
ครับผม
อืม
นี่นะครับ
นะเม็ดเดียวบาน
ขวัญใจงบน้อยคนแก่
เอาเม็ดเดียว
วันที่สิบหกธันวา
เดี๋ยวตูนเราแขนหักหั้นนะ
รัฐบาลไทยนะครับ
รัฐบาลไทย หาซี่ซี่หาเด็ดเด็ด
อืมกลับให้พร้อมงวดที่แล้วผู้เฒ่าบ่กลับ โอ้ยยายเจ้าก็สิซื้อตรงหลายพี่น้อง
เอาขึ้นบนขึ้นล่างน้ำแน่ขึ้นบนขึ้น
ข้อยก็ได้ตัวกลับมันนี่ล่ะซั่นดอกคัน
นี่
ลุ่มน้ำแน่
ได้ตัวตรงเขาก็ทื่นข้อยเท่านั้นแหล้วซั่นดอก
นะครับที่พี่บ่าวย้ำนะครับผม ขวัญใจคนพบน้อยนะครับผม
เว้าเรื่องทื่นเนาะพี่น้องสิเว้า
นี่นะ
อืม
สู่ฟัง
เม็ดเดียว เม็ดเดียวห้าสี่สี่ห้าล่างนะครับผม
สิเว้าสู่ฟังบาดนี้มื้อนั่นน่ะซื้อที่ซื้อเจ็ดแปดไปน่ะลอตเตอรี่สองเจ็ดแปดแปดเจ็ดน่ะมันฝันบ่เป็นตาปล่อยเลขแท้บุนี่ฝันว่าเจ้ามือสั่งเก็บนั่นแหละ
อืม
มันบอกเลขแม่นหลายหูจักเฮียนมันอยู่เด้ส่งคนมาแหมถือทั้งปืนถือทั้งขวาน
อืม
ฝัน มันบอกเลขแม่นหลายเบิกทรัพย์นี่ว่าซั่นเจ้ามือว่าเอาสิบ่แตกสามพุ่นบ่จังค่อยอันเจ้ามือได้ถามหาจังคันบ่แตกสามตัวเจ้ามือบ่ถามหาดอกว่าเบิกทรัพย์เป็นไผเนาะคันแตกสามตัวจังถามหาเด้อเจ้ามืออย่าฟ้าวไปลอกเด้อ
ถามเจ๊ดำบ่ได้เด้อเจ๊ดำ
ขวัญ
อืม
ชี้ทางอย่างเดียวเด้อ
มีสี่ทางมาเฮียนข่อยเด้เฮียนข่อยแฮ่งอยู่อันลึกลับอยู่
ขวัญใจงบน้อย
นี่
เดียวนะครับผมเน้น
เม็ดเดียว
ขวัญใจงบน้อยนะคะผู้
ห้าสี่สี่ห้านะครับ
เนี่ย
เฒ่า
ขวัญใจผู้เฒ่าขวัญใจคนงบน้อย
ขวัญใจผู้เฒ่า
ขวัญใจคนแก่
นะครับผม นี่นะครับเขาเรียกว่า
สาธุให้ออกตัวนี้เด้อปู่รัฐบาลได้เลขล่าง
ทำทุนไว้ก่อนนะครับผมห้าสี่สี่ห้า
ส่วนเลขเล่าออกเก้าศูนย์เจ็ดแปดเด้อปู่เด้อลืมบอกเลขเล่าเราสิกลับไปจุดบอกเลขเล่ามันอยู่อืมก็เอาได้แล้วเนาะค่ะ
ครับ
ได้ไป
ได้แล้วครับ
สิบ่มีอันคือสิบ่อั้นดอกมั้ง